เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Harry Potter กับเครื่องรางยมทูต part สองนะครับ กับ chapter ที่ สาม ครับ A Problem of Security นะครับ ก็คือเป็นช่วงที่ตอนเนี้ย แฮร์รี่เนี่ยได้พวกของแฮร์รี่อ่าได้เข้าไปใน Hogwarts เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปเล่น chapter นี้กันเลยดีกว่าครับ อ๋อ
Neville? I knew you'd come.
เจอ เนวิล
The Room of Requirement.
ฉันรู้แล้วว่านายจะมา
This is the only way in or out now. The grounds are crawling with Death Eaters and Dementors.
ข้างนอกมันเต็มไปด้วย พวก
How bad is it, Neville,
ผู้คุมวิญญาณนะครับ
with Snape as headmaster?
Hardly ever see him. It's the Carrows you have to watch out for. They're in charge of discipline.
อืม อ๋อ พวกแค โร
Get the word out to the others that Harry is back.
พวกแคโรคือพวกที่มันสอน
Right then,
คาถาศาสตร์มืดให้กับพวก
what's the plan, Harry?
There's something here to do with Ravenclaw hidden in the castle.
นักเรียนนะครับ แต่มันก็สอนไม่ดีสักเท่าไหร่
It could help us defeat you-know-who. Any ideas?
อ๋อ
Rowena Ravenclaw's lost diadem. It's a type of crown.
รัดเกล้าของ
It's been lost for centuries.
โรเวน่าลาเวนคอร์นะครับ เป็นฮอครักซ์ที่อยู่ในฮอก
Harry,
วอตส์
Snape knows you were in Hogsmeade. He's gathering everyone in the Great Hall, now!
สเนปรู้แล้ว ว่านายมาฮอกมีด อืม โดนจับได้ มาประชุม ฮะ
It has come to my attention that Harry Potter was sighted at Hogsmeade.
อ่า มีสายรายงาน มา
We have employed defensive strategies to ensure that Harry Potter will never again step foot in Hogwarts.
It would seem that you have a security problem,
ดูเหมือนว่าคุณจะมี ปัญหาเรื่อง
and I'm afraid it's rather extensive,
ระบบความปลอดภัยนะ
Headmaster. How dare you stand where Dumbledore stood?
ศาสตราจารย์ใหญ่ กล้าดียังไง
Tell them
มายืนตรงนี้
how you looked him in the eye and killed him. Tell them!
บอกเขาสิว่าคุณฆ่าเขา นั่นไง
Think you're brave coming here, do you?
Stupid is more like it.
มัน <laughs> ยังไงล่ะเนี่ย
I think we should take points off Gryffindor.
จำได้ว่าในหนังกูไม่ได้สู้กับพวกมึงนะ <laughs> เออ
I thought to do it.
เออ
Teach him some respect.
It's him
Marty clever.
โอ้โห มา
Respect.
ตัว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 ตรงไหนวะเนี่ย เออ
We'll have less of that behaviour, Potter.
เออ เอาสิ อ่าโวยวายแพ้ละพานเหรอ เออ เออสเนปสเนปอ่าสเนปแหมป้องกันกันหมดเลย อืม เราเล็งไปที่สเนป ไม่ได้เหรอ
Here's a quick lesson in the dark arts for you, Potter.
เออ เอาสิ เดี๋ยวกูเพ่นแป๊บ
You think you can run away?
ศาสตราจารย์ ศาสตราจารย์ไม่ช่วยผมเลย
I won't run from you!
ปล่อยให้มันลุมผมเนี่ยนะ จิบหายแล้ว
Get over here, Potter!
มันก็อ้าวมึง <laughs> ป้องกันกันหมดแล้วใครจะยิงล่ะยิงเองก็ได้เออเอาสิ <laughs> เออป้องกัน เออเอาสิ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  เออยิงเข้าไปแลกกันยิงแลกกันยิงเฮ้ยเดี๋ยว ตรงนั้นมีของให้เก็บด้วยเดี๋ยวป้องกันก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
I think you
ใจเย็นใจเย็นพวก
funny, Potter. The Dark Lord wants
เออเอา สิ เอาป้องกันแป๊บ
Potter.
<laughs> ยิงยิงข้ามโต๊ะอาหารอืมอืมเป็นมารยาทที่ดี <laughs> เอาล่วงแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอา เหนื่อยเหนื่อย <laughs> ตาเหลือก อืมคำรามอุ้ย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  เอา เอาอืมอืมเอาสิเอาสิอืมระยะเผาขนก็เล่นเล่นได้มา ยิงต่อเนี่ยเออยิง ยิงอัด อัดเออ เออ <laughs> โคตรมันน่ะ Stupefy เออ
Do not stand in the way of the Dark Lord, Minerva!
โอ้สเนปแม่งโคตรชิ วอะ เอาแล้ว
Right, Harry. I'll handle Professor Snape.
มา ศาสตราจารย์ลงเองฮะ ตัวเก่งต้องไว้ตอนหลัง
You are a coward, Severus. You always were. Protego!
เออมาสิ เออมามามา อุ๊ยอุ๊ย
The Dark Lord wants him.
เออคอนฟรินโด อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อืม เออ อุ๊ยอุ๊ย ชิบหายแล้วจะล้มแล้วเนี่ย
Be reasonable, Minerva!
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยคืออะไร X โอ้โห กดไม่ทัน เอาแฮร์รี่นายอยู่ข้างหลังสเนปอะ ไม่ช่วยจัดการเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เอาเกาะแตกชิบหายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บของแป๊บศาสตราจารย์ศาสตราจารย์วิ่งไม่ได้ครับ อืมเก็บแล้วมา เออมาเกาะแตกเกาะแตกยิงยิง เฮ้ย อืม คาถาอะไรวะเนี่ย อืม เดี๋ยวนะรู้สึกเราเองก็มีคาถาใหม่นี่หว่าเดี๋ยวแป๊บนึงอุ๊ยอุ๊ย
Stop this!
Expulso อ๋อ คาถาปืนกล
Potter always was trouble.
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกด X กด X กด X กด X
Enough is enough. Ah!
I suggest you hand over the boy.
ขว้าง กดอุ้ยโอ้ โห
You will never take Harry Potter from this school.
โอ้โห โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ตรงนั้นมีของอ่ะ
You cannot win, Minerva.
ขอเดินไปเก็บก่อนได้ไหม
Do not try my patience, Severus.
อุ้ย อืมยิง
I am the headmaster.
อุ้ยอาติดโต๊ะ
Your deputies are unlikely to be returning to their positions.
หายแล้ว ไปครับเราค่อยๆ เดิน ระวังนะศาสตราจารย์
The Carrows were nothing without their use Islamic discipline.
เก็บก่อน เก็บก่อนเก็บก่อนอืมเก็บแล้วมา ไม่รู้เก็บครบหรือเปล่าแต่ขอเก็บไว้ก่อนอุ้ยอุ้ยโอ้โหมันยิง มันจะเก่งไปไหนโอ๊ย
The boy needs no encouragement from you, Minerva.
อือหือ
He always was
เอาเข้าไป
I think enough is enough.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
Don't you, headmaster?
เออโดนยิงอีกแล้ว
Return to your students.
มามาไปไหนแล้วอ่ะอ้าว เอ้ามันหายไปไหน มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ อืมมาดิมา ชิบหายแล้ว
Give me Potter!
You will be dealt with.
Stupefy โอ๊ย เออทำลายเกาะยิงมันเลย Expulso เอ้ยโอ้โหปัดทันนะน่ะ Expelliarmus Stupefy อือหือฟาดไปดิ
Over the boy!
เดี๋ยวนะ
You are a coward.
อุ๊ย
I'll deal with
<laughs> คาถาปืนกล ไปไหนละ โอ้โห โอ้ยจุก เอาไง อืม อ่าดับไฟ ยิงหน้าต่าง แล้วก็หนี
Coward!
คลีคลาด
Coward! It appears your headmaster has done a bunk.
ไปแล้ว อ่า
I wish you no harm.
อืม
Give me Harry Potter,
ส่งตัวแฮร์รี่พอตเตอร์มา
Hogwarts untouched.
แล้วเราจะไม่แตะฮอกวอตส์อีก อืม
I presume you have a reason for returning, Mister Potter.
สั่ง
What is it you need?
อ่า
Time.
ต้องการ เวลา
Time to find the diadem of Ravenclaw.
หารัดก้า ของเราเป็นคอ
Do what you have to do. We'll secure the castle.
พวกเราต้องป้องกัน
Longbottom, Miss Weasley, Finnigan, I have a job for you.
ปราสาท อ๋อมีงานให้ครับ มีงานให้กับสามคน
You realize, of course, that nothing we do will be able to keep out you know who indefinitely.
That doesn't mean we can't hold him up.
อืม
Piertotum Locomotor.
อ๋อ
Hogwarts is threatened. Man the boundaries and protect us.
ป้องกันฮอกวอตส์ ตอนนี้ฮอกวอตส์ไม่ปลอดภัย
Protego Maxima!
โพจิโกแม็กซ์วอร์ บาเลียบาเลีย
Harry, it doesn't matter if we find the Horcruxes.
ตอนนี้ คือรอนกับ
Unless we can destroy them.
เฮอร์ไมโอนี่น่าจะหาวิธี ทำลายได้
You destroyed Tom Riddle's diary with the Basilisk Fang, right?
คือแฮร์รี่เคยใช้เอ่อเขี้ยว
Well,
ของบาซิลิสเนี่ยทำลายสมุด
we know where we might find one, don't we?
We're going to the Chamber of Secrets.
ของทอมริดเดิลนะครับ พวกนี้ก็เลยคิดว่าจะไปหา
Okay, but take the Marauder's map.
เขี้ยว
Then you'll be able to find me.
อืม ส่ง map ให้ รู้สึกว่าเราจะได้มาเล่นเป็นเฮอร์ไมโอนี่นะครับ โอเค ถ้าไงผมขอตัดจบ ไว้เท่านี้ก่อนละกัน แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับ ไปจ้า